กราบกราบนมัสการครับ
โมทนาสาธุ
อาจารย์ ศีลห้าข้อนะฮะ
อือฮึ
ผิดศีลข้อไหนถือว่า รุนแรงที่สุดมีครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งท่านเคยบอกว่าการผิดศีลข้อสามจะตกนรก อบายภูมิอันนี้ไม่ทราบเท็จจริงแค่ไหนครับ
มันตกทุกข้อครับ มันตกทุกข้อ
ถือว่ารุนแรงที่สุดนะฮะ
อ่ะ อยากจะรู้เรื่องนรกเพิ่งพูดวันนี้ก็เพิ่งพูดไปนะครับไปพูดที่นู่น นรก ขุมหลักแปดขุมนะครับเราก็ขุมครับวันนี้วันนี้โอเคเรื่องนรกกับนรกได้นะครับ นะครับเชี่ยวชาญอยู่แล้วเรื่องนี้ เดี๋ยวรอก่อน นะครับอันนี้ปื้บเลย มาแล้วนะครับ นรกขุมหลักนะครับ มีแปดขุมใหญ่ นะครับมหานรกแปดขุม แล้วก็ว่ากันตามศีลด้วยนะครับว่าตามศีล นะครับศีล แล้วแต่ว่าศีลข้อไหน ความจริงถ้าวันนี้พูดเรื่องเอ่อบารมีสิบสังโยชน์สิบ รอบถัดไปก็จะเป็นเรื่องของนรกสวรรค์พอดีแต่ว่าไม่เป็นไรเขาคงยืดยาวไปอีกเพราะว่าเราก็ยังมาเจอกันทุกเดือน นะครับ เอาละท่านทั้งหลายครับนรกขุมหลักนะครับท่านดูข้างล่างนี้ปรึ๊ดนี่มหานรกแปดขุมครับ ศีลข้อหนึ่งเจอนี่ครับสัญชีวะ ถือว่านรกเกิดขึ้นด้วยการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ย ตื้นสุดใช้ระยะเวลาเสวยผลน้อยสุด ห้าร้อยปีนรกเท่ากับเท่าไหร่เก้าล้านปีมนุษย์ ท่านทั้งหลายครับ นี่ถือว่าน้อยนะครับน้อยที่สุดแล้วในแนวนรกทั้งหลายเพราะอะไรเพราะว่าธรรมชาติชีวิตมันเบียดเบียนกันวงจรห่วงโซ่อาหารฟู้ดเชน เสริมด้วยความโทสะเข้าไปมันก็เลยกลายเป็นฆ่าสัตว์ตัดชีวิตด้วยอำนาจโทสะ มันก็เลยมาตกนรกกลุ่มนี้ นะครับ นี่คือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตสัญชีวนรกมหานรกไม่มีวันตายเป็นผลจากการปาณาติบาต เห็นไหมครับว่าถ้าจะถามว่า มันว่าไปตามข้อเลยข้อสองนะครับศีลข้อสองเรื่องเอาทรัพย์เข้ามากาลสุตะซัดไปพันปีนรกแต่เวลาเบิ้ลเห็นไหมครับเวลาขึ้น ขึ้นทีละสี่เท่านะครับเวลาคูณนะครับในนรกนับขึ้นสองเท่าแต่บนโลกมนุษย์คูณสี่ นะครับเก้าสี่สามสิบหก สามสิบหกล้านปีมนุษย์ นะครับ ไล่ไปเห็นไหมครับว่าอะไรที่น่ากลัว นี่ไง นะครับ มหาโรรุวะเป็นศีลข้อสุราเมรัย เพราะทำลายสติแล้วทำผิดได้ครบทุกอย่าง คนเมาเหล้าฆ่าเขาก็ได้ คนเมาเหล้านะครับทำลายทรัพย์สินเขาเสียหายก็ได้คนเมาเหล้าผิดลูกผิดเมียเขาเสียเนื้อเสียตัวก็ได้คนเมาเหล้า อะไรครับพูดจาไม่รู้เรื่อง ฉะนั้นหนักสุดเหล้าครับ ลงลึกด้วยเห็นไหมเนี่ยซัดเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปดพันปีนรก สองพันสามร้อยสี่ ล้านปีมนุษย์ ก็นะครับ คุ้มไหมล่ะ นะครับความสุขที่คุณดื่มได้ รับไปเลยครับ สองพันสามร้อยสี่ ล้านปีล้านปีมนุษย์ความสุขที่คุณดื่มได้ดื่มไปเลย ยาว ฉะนั้นนี่คือคำตอบเรื่องความกรรมไหนมันหนักก็ต้องทว่าตามนรกหนักที่สุดก็น่าจะเป็น นะครับการทำลายสติด้วยสุราเมรัยทั้งหลาย ท่านทั้งหลายครับ ก็ สติ คือ ปัญญาสำเร็จรูป ที่เอาไปใช้อย่างทันท่วงทีไม่ให้เกิดโทษ ดังนั้นเรามาพัฒนาที่ไหนพัฒนาที่สติ นะครับจนถึงที่สุดของการมีสติสูงสุด ก็คือเป็นพระอรหันต์นั่นเองแต่สติสูงสุดนั้นไม่ใช่การไล่ล่านะครับไม่ใช่การไม่ใช่การพยายามทันเวลาตลอดเวลาไม่ใช่เข้าใจผิดเลยครับไม่ใช่ พระอรหันต์นั้น ท่านเป็นผู้มีสติสมบูรณ์โดยผลครับ ท่านเป็นผู้สิ้นการงานทุกคนต้องเอาสองตัวนี้มาเชื่อมกัน มีสติสมบูรณ์กับสิ้นการงาน นะครับสำนักต่างๆสอนให้เรามีสติรู้เท่าทันใช่ไหมพยายามทันทันสิ่งที่กระทบกระทบตาทันทันสิ่งที่เห็นกระทบหูทันสิ่งที่ได้ยินกระทบจมูก แต่ความจริงแล้วพระอรหันต์ไม่ต้องไปทันอย่างนั้นไม่ใช่ เพราะ ว่าอะไรเพราะถ้าปุถุชนมันยังมีการกระทบ มันมีการกระทบอะไรเพราะมันยังมีของรักของชังให้กระทบ เห็นไหมมีของรักของชังตั้งค่าไว้พอได้เห็นได้ยินถ้าตั้งค่าว่าเป็นของชอบของยินดีก็ ยินดีพอใจอยากได้ เห็นไหม ตั้งค่าว่าเป็นของเลวเป็นศัตรูเราอยากทำลายอยากให้มันชิบหายซะ เห็นไหมฉะนั้นมันมีระบบคุณค่าอยู่ แต่พระอรหันต์เป็นผู้ไม่มีระบบคุณค่าในใจของพระองค์ของท่านแล้วเช่นอะไรอุปทานไม่มีแล้วไงความยึดถือว่าดีว่าเลวไม่มี จึงไม่มีอะไรกระทบใจท่านอีก จึงมีสภาวะเสมือนกับว่ามีสติสมบูรณ์ ก็เพราะไม่มีอะไรที่ทำให้เกิดทุกข์ได้อีกนั่นเอง อ่ะเพื่อพูดตรงนี้ให้ชัดๆไหนๆหลวงพี่ก็หาเรื่องมาพูดตรงนี้ สติ สติคู่กับอะไรครับกับความไม่ประมาทใช่ไหมเมื่อใดมีสติเมื่อนั้นไม่ประมาท เพราะเมื่อใดประมาทอะไรเกิดขึ้นซวยเกิด ทุกโทษเกิดใช่ไหมเมื่ออะไร ฉะนั้นสติมีไว้ เพื่อไม่ประมาทเพราะประมาทแล้วซวยสติจึงไว้กันซวยถูกต้องไหมครับ ไอ้การกำหนดเนี่ย กำหนดยังไงก็ไม่ทันเพราะช่องทางรับรู้เรามีกี่ช่อง หกช่องตาหูจมูกลิ้นกายใจขณะมีสติทางตาสติทางหูมีไหมก็ไม่มีขณะมีสติทางหูสติทางจมูกมีไหมก็ไม่มีฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะมีสติสมบูรณ์เป็นไปไม่ได้เพราะว่าคุณมีตั้งหกช่องทางแล้วคุณหนึ่งขณะจิตมันรับรู้ได้หนึ่งเรื่อง เห็นไหมครับแค่หลักการมันก็ชัดเจนแล้วว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะมีสติสมบูรณ์แบบคอยปิดแต่ละช่องแต่ละช่องเป็นไปไม่ได้ สุดท้ายมาปิดที่ไหนปิดที่ใจ ปิดที่ใจโดยการล้างอุปทานออกจากใจให้หมด เวลาเราฝึกสติเนี่ยเรากำหนดให้เท่าทัน ถามจริงๆอ่ะต้องเท่าทันไหมเพดานหนอเสาหนอหน้าต่างหนอนะครับโต๊ะหนอเก้าอี้หนอมันต้องหนอกับทุกอย่างที่เห็นเลยเหรอหรือได้ยินเลยเหรอไม่จำเป็นครับ หนอเฉพาะกับไอ้เรื่องที่มันมีอำนาจเหนือใจเราทำให้เราสุขเราทุกข์ต่างหาก โต๊ะไม่ทำให้เราทุกข์เก้าอี้ไม่ทำให้เราทุกข์ ผนังไม่ทำให้เราทุกข์ แต่มิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สเดินมายืนข้างหน้าแล้วเปิดหน้าอกนมเด้งออกมานมหนอครับ เพราะอะไรเพราะเรามีคุณค่าว่านมจะนำความสุขให้เราได้อยู่ เราคิดว่ามันจะนำความสุขให้เราจึง พ่ายแพ้มันปรุงแต่งไปกับมันหลงไหลไปกับมันถูกต้องไหม ฉะนั้นสตินั้นต้องเอาไปเท่าทันสิ่งที่เรามีอุปทาน ความยึดถือยึดว่าดีหรือยึดว่าเลว แต่พระอรหันต์ถอนอุปทานหมดสิ้นแล้ว ในโลกนี้ในจักรวาลนี้จะมีอะไรกระทบใจให้ท่านสุขหรือทุกข์ได้อีกมีไหม และจะต้องไปกำหนดอะไรอีกไหม แต่เมื่อไม่มีทุกข์เกิดขึ้นก็เหมือนคนที่มีความ ไม่ประมาทและไม่ประมาทก็คือไม่เกิดทุกข์ใช่ไหมแล้วก็คือเหมือนกับมีสติสมบูรณ์ มันโดยผลไม่ใช่โดยเหตุ ท่านไม่ใช่ alert ตลอดเวลา นั่นคนบ้าครับ คนบ้าแล้วไปสอนกันอย่างนี้เข้าโรงพยาบาลบ้ากันไปแถวๆ ใช่ปะ นักปฏิบัติธรรมจำนวนมหาศาลนะครับหลังจากปฏิบัติแล้วเพี้ยนบ้า แล้วเขาก็ส่งเข้าโรงพยาบาล แถมอาจารย์เจ้าสำนักก็ไม่รับผิดชอบด้วยเป็นกรรมเก่าของเขา ก่อนมาเขาไม่บ้า แต่ปฏิบัติเสร็จเขาบ้าจะว่ายังไงล่ะครับ ตอนนี้ต้องเซ็นสัญญาก่อนนะครับก่อนปฏิบัติถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าทางสำนักไม่รับผิดชอบ เขาเซ็นกันไว้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวนี้เขาป้องกันตัว สมัยพุทธกาลมีหรือพระพุทธเจ้าสอนแล้วคนเป็นบ้า ไม่มีปรากฏ มีแต่บ้ามาแล้วหายบ้า แต่สมัยนี้สอนแล้วคนเป็นบ้าเพราะอะไรเพราะสอนผิด สอนให้ alert บ้าเลือด เสร็จสิครับเพี้ยนเลยครับ มึงที่ภาคเหนือสำนักใหญ่ฝรั่งนะครับสอนให้ฝรั่งปฏิบัติวิ่งออกมายิงผัวกบาลกลางถนน รับผิดชอบไหม ไม่รับผิดชอบ อ้าว นะครับไปไหนเป็นเรื่องสติได้ไปเรื่อยเปื่อยเอาใครมีคำถามอื่นเชิญครับท่านทั้งหลายครับ
กราบขอบพระคุณครับ